พระธรรมมัทธิวบทที่สี่ จากนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูไปยังถิ่นกันดารเพื่อให้มารทดลอง หลังจากอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืนแล้ว พระเยซูทรงหิว มารผู้ทดลองได้มาหาพระองค์และทูลว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง พระเยซูตรัสตอบว่า มีคำเขียนไว้ว่า มนุษย์ไม่อาจดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว แต่ดำรงชีวิตด้วยทุกถ้อยคำจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า แล้วมารนำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์ และให้พระองค์ทรงยืนที่จุดสูงสุดของพระวิหาร แล้วทูลว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงกระโดดลงไปเถิด เพราะมีคำเขียนไว้ว่า พระองค์จะทรงบัญชาทูตสวรรค์ของพระองค์เรื่องท่าน ทูตเหล่านั้นจะยื่นมือประคองท่าน เพื่อไม่ให้เท้าของท่านกระทบหิน พระเยซูตรัสตอบเขาว่า มีคำเขียนไว้เช่นกันว่า อย่าลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่าน อีกครั้งหนึ่ง มารนำพระองค์มายังภูเขาที่สูงมาก แล้วแสดงอาณาจักรทั้งปวงของโลกกับความโอ่อ่าตระการของอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทอดพระเนตร แล้วทูลว่า ทั้งหมดนี้เราจะยกให้ท่าน หากท่านกราบนมัสการเรา พระเยซูตรัสว่า เจ้าซาตานจงไปให้พ้น เพราะมีคำเขียนไว้ว่า จงนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่าน และปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว แล้วมารก็ละพระองค์ไป และเหล่าทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์ เมื่อพระเยซูทรงทราบว่ายอห์นถูกจับขังคุก พระองค์จึงเสด็จกลับไปยังแคว้นกาลิลี ทรงย้ายจากเมืองนาซาเรตมาประทับที่เมืองคาเปอร์นาอุม ซึ่งตั้งอยู่ริมทะเลสาบบริเวณเขตแดนเซบูลุนและนัฟทาลี เพื่อให้เป็นไปตามที่กล่าวไว้ผ่านทางผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่า ดินแดนเซบูลุนกับดินแดนนัฟทาลี เส้นทางสู่ทะเลเลียบแม่น้ำจอร์แดน กาลิลีแห่งชนต่างชาติ ประชากรผู้อยู่ในความมืด ได้เห็นแสงสว่างยิ่งใหญ่ บรรดาผู้อาศัยในดินแดนแห่งเงาของความตาย แสงสว่างเริ่มสาดต้องพวกเขาแล้ว ตั้งแต่นั้นมา พระเยซูทรงเริ่มต้นเทศนาว่า จงกลับใจใหม่ เพราะอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้ว ขณะพระเยซูทรงเดินอยู่ริมทะเลกาลิลี ทรงเห็นชาวประมงสองพี่น้อง คือซีโมนที่เรียกกันว่าเปโตร กับอันดรูน้องชายของเขา กำลังทอดแหอยู่ที่ทะเลสาบ พระเยซูตรัสว่า จงตามเรามาเถิด และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา ทั้งสองก็ละแหและติดตามพระองค์ไปทันที เมื่อเสด็จต่อไปทรงพบพี่น้องอีกสองคน คือยากอบบุตรเสเบดี กับยอนน้องชายของเขา กำลังชุนอวนอยู่ในเรือ ร่วมกับเสเบดีบิดาของพวกเขา พระเยซูทรงเรียกพวกเขา ทั้งสองก็ละเรือและบิดา แล้วติดตามพระองค์ไปทันที พระเยซูเสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของพวกเขา ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า และทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงในหมู่ประชาชน กิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปทั่วแคว้นซีเรีย และประชาชนนำคนเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ มาให้พระเยซูทรงรักษา มีทั้งคนที่เจ็บปวดทรมาน คนถูกผีสิง คนเป็นโรคลมชัก คนเป็นอัมพาต และพระองค์ทรงรักษาพวกเขาให้หาย คนเป็นอันมากจากแคว้นกาลิลี แคว้นเดคาโปลิส กรุงเยรูซาเล็ม แคว้นยูเดีย และจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน ก็ติดตามพระองค์ไป
หวังว่าพี่น้องจะรับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมมัทธิวบทที่สี่นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญปัญหาในชีวิตอย่างไร และก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สิบเจ็ดครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูทรงตั้งต้นประกาศว่าจงกลับใจใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว พี่น้องครับ งานของพระเยซูคริสต์ ก็คือการประกาศให้คนบาปกลับใจจากความบาป และบทนี้ได้บันทึกถึงการเริ่มต้นงานรับใช้ของพระเยซู ในข้อนี้ได้เริ่มต้นด้วยคำว่าตั้งแต่นั้นมา เมื่อเราอ่านข้อที่อยู่ก่อนข้อความที่บอกว่าตั้งแต่นั้นมาก็คือข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบหก เราก็รู้ว่าคำว่าตั้งแต่นั้นมานั้นหมายถึงอะไร พี่น้องครับตั้งแต่นั้นมาหมายถึงตั้งแต่ตอนที่พระเยซูชนะการทดลองจากมารซาตานในถิ่นทุรกันดาร หลังจากที่พระองค์ นะครับเข้าไปในถิ่นทุรกันดารอดอาหารอธิษฐานมารซาตานก็มาทดลองพระองค์และพระองค์ก็มีชัยชนะเหนือมารซาตานงานรับใช้ของพระเยซูเริ่มต้นเมื่อพระองค์ทรงชนะการทดลอง ซึ่ง การชนะการทดลองนั้นเกิดขึ้นจาก การรับรองของพระบิดาเกิดภายหลังจากการรับรองของพระบิดาว่าพระเยซูทรงเป็นบุตรที่รักของพระบิดาจำได้ไหมครับอยู่ในมัทธิวบทที่สามข้อที่สิบเจ็ด พระบิดาพระเจ้ารับรองพระเยซูว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระองค์หลังจากนั้นพระเยซูก็เข้าไปในถิ่นทุรกันดารหลังจากถูกมารทดลองพระองค์ก็ออกมาและเริ่มต้นรับใช้พระเจ้านั่นคือสิ่งที่มาก่อนหน้าคำว่าตั้งแต่นั้นมาพี่น้องครับเราเห็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นกับพระเยซูก่อนที่พระองค์จะรับใช้ก็คือพระองค์รับการรับรองจากพระเจ้าก่อน จากนั้นพระองค์รับการทดลองจากมารซาตานจากนั้นพระองค์มีชัยชนะเหนือการทดลองพระองค์ได้เริ่มต้นรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับก่อนที่เราจะรับใช้พระเจ้าก็คล้ายๆกันครับเราจะต้องได้รับการรับรองจากพระเจ้าก่อนว่างานที่เรากำลังทำนั้นพระเจ้า เรียกให้เราทำไม่ใช่เราคิดจะทำเพื่อพระเจ้าแต่ต้องเป็นพระเจ้าต้องการให้เราทำและเราต้องรับการรับรองจากพระเจ้าก่อนเมื่อได้รับรองจากพระเจ้าแล้วเราก็จะเจอการทดลองที่เกิดขึ้นพี่น้องครับการทดลองเป็นการเตรียมชีวิตของเราว่าเราพร้อมหรือยังที่จะรับใช้พระเจ้าเราพร้อมหรือไม่ถ้าเราชนะการทดลองเหมือนที่พระเยซูชนะการทดลองก็แปลว่าเราพร้อมแล้วที่จะรับใช้พระเจ้าแต่ถ้าเราพ่ายแพ้การทดลองไม่ว่าจะเป็นการทดลองในเรื่องใดๆอยู่ก็ตามก็แสดงว่า ชีวิตของเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับใช้พระเจ้าในแวดวงที่ใหญ่ขึ้นเพราะถ้าเราไปพ่ายแพ้การทดลองในอนาคตเมื่อเรารับใช้ในแวดวงที่ใหญ่ขึ้นเรามีโบสถ์ใหญ่ขึ้นองค์กรใหญ่ขึ้นเรามีชื่อเสียงมากขึ้นและเราไปล้มลงในความบาปเรื่องใดเรื่องหนึ่งในการทดลองเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจจะเกิดความเสียหายในการรับใช้พระเจ้าของเราได้เหมือนที่เกิดขึ้นกับผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนที่เป็นข่าวมากมายในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีชื่อเสียงในระดับโลกและมีองค์กรที่ใหญ่โตได้รับความนับหน้าถือตาแต่แล้วกลับล้มลงในเรื่องของความบาปในเรื่องความผิดทางด้านเพศกับคนใกล้ชิดและส่งผลทำให้องค์กรของผู้รับใช้พระเจ้าท่านนั้นได้สูญเสีย ความน่านับถือหนังสือหนังหาที่ท่านเขียนไว้อย่างมากมายไม่มีใครใช้อีกแล้วในโรงเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์เพราะอะไรครับเพราะการล้มลงของท่านนั้นเป็นการล้มลงเมื่อท่านประสบความสำเร็จเป็นการล้มลงเมื่อท่านมีองค์กรยิ่งใหญ่แล้วเป็นการล้มลงเมื่อท่านมีชื่อเสียงแล้วดังนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นจึงมากกว่าการล้มลงในตอนที่ท่านเริ่มต้นรับใช้พระเจ้าใหม่ๆดังนั้นการทดลองจึงเป็นการบอกบอกว่า เราพร้อมหรือยังที่จะขึ้นไปสู่การรับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันถ้าเราชนะการทดลอง เราก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปสู่การรับใช้อีกระดับหนึ่งพี่น้องครับเมื่อเรารู้อย่างนี้นะครับถ้าเรากำลังเผชิญการทดลองในเรื่องใดๆอยู่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนังเรื่องเงินทองหรือเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศหรือเรื่องของเพศเรื่องใดๆก็ตามซึ่งเรากำลังเผชิญการทดลองอยู่ขอให้เราเป็นไงครับต่อสู้ขอให้เรามีชัยชนะต่อการทดลองนั้นอย่ายอมแพ้ต่อการทดลองนั้นเพราะอะไรครับเพราะเรารู้และมีแรงจูงใจอยู่ว่าถ้าเราชนะการทดลองนั้นได้จะมีการรับใช้ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้รอคอยเราอยู่พี่น้องครับนั่นคือแรงจูงใจนะครับที่จะทำให้เราเอาชนะต่อการทดลองเพราะเรารู้ว่าเมื่อเราผ่านการทดลองเมื่อผ่านเรื่องนี้ไปได้จะมีการรับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่รอคอยเราอยู่ พี่น้องครับยิ่งเรามีนิมิตที่ใหญ่ เราก็จะเจอการทดลองที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเรามีนิมิตเล็กเราก็จะเจอการทดลองเล็กๆพระเยซูมีนิมิตที่ยิ่งใหญ่คือมีนิมิตที่จะนำคนทั้งโลก กลับคืนมาหาพระเจ้ามีนิมิตที่จะมาตายที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปคนทั้งโลกหมดทั้งโลกจะกลับมาหาพระเจ้านิมิตนี้ยิ่งใหญ่มากดังนั้นเมื่อนิมิตยิ่งใหญ่คนที่มาทดลองพระเยซูก็ต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือมารซาตานมาด้วยตัวของมันเองมันไม่ได้ส่งสมุนมาแต่มันมาด้วยตัวของมันเองเพราะมันกำลังรู้ว่าพระเยซูมีนิมิตที่ยิ่งใหญ่มากมันต้องใช้การทดลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและผู้ที่ชำนาญที่สุดก็คือมารซาตานพี่น้องครับขอให้เรา ผ่านประสบการณ์ไม่ว่าเราจะถูกทดลองในเรื่องใดก็ตามให้เราคิดอยู่เสมอว่าเมื่อเราผ่านการทดลองนั้นได้จะมี การรับใช้ที่ยิ่งใหญ่รอคอยเราอยู่ อับราฮัมก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเมื่อเขาผ่านการทดลองในเรื่องการที่จะต้องถวายบุตรนะครับอิสอัคบุตรคนเดียวที่เขารักแต่เขายินดีเมื่อพระเจ้ามาลองใจเขาว่าเขาจะถวายให้หรือไม่พระเจ้า ลองใจอับราฮัม อับราฮัมไม่รู้ว่าพระเจ้าลองใจ แต่อับราฮัมเชื่อฟังพระเจ้า อับราฮัมถวายบุตรให้กับพระเจ้า ตั้งแต่นั้นมาการรับใช้ความรับผิดชอบของอับราฮัมก็ยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะว่าเขาผ่านการทดลอง เขารักพระเจ้ามากกว่ารักสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาคือลูกชายคนเดียว พี่น้องกำลังเจอการทดลองในเรื่องอะไรอยู่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือความสำเร็จหรือหน้าที่การงานท่านกำลังเจอกับการทดลองในเรื่องใดๆอยู่ไหมครับ ถ้าท่านกำลังเจอกับการทดลองในเรื่องนั้นอยู่ ขอให้ ได้ยินคำสอนในวันนี้ การแบ่งปันในวันนี้ และขอให้ ท่านมีชัยชนะต่อการทดลองที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และขอให้ท่านพูดได้เหมือนกับมัทธิวที่บันทึกในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าตั้งแต่นั้นมา ตั้งแต่เขาชนะการทดลองนั้นได้ การรับใช้ของเขาก็เกิดผลมาก การรับใช้พระเจ้าของเขาก็ยิ่งใหญ่ขึ้นจริงๆ พี่น้องครับ การทดลองไม่ใช่อุปสรรค การทดลองเป็นอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ที่เราจะก้าวข้าม เป็นอุปกรณ์ที่เราจะ ก้าวผ่านไป เพื่อเราจะเติบโตขึ้นในการปฏิบัติในการรับใช้พระเจ้า และเพื่องานรับใช้พระเจ้าจะเกิดผลมากขึ้น ถ้าเรามีลูก เราคงไม่อยากให้ลูกล้มลงตอนที่ลูกของเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว มีชื่อเสียงแล้ว เพราะว่าการล้มลงในช่วงนั้นจะทำให้ลูกของเราเจ็บปวดมาก แต่เราคงอยากให้ลูกประสบความล้มเหลวนะครับ ในช่วงแรกๆ ตอนที่เขายังเป็นเด็ก ตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ เพื่อเขาจะเรียนรู้บทเรียนจากความล้มเหลว และเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่ เมื่อเขามีงานมีการที่ดีทำในอนาคตข้างหน้า เขาจะเรียนรู้จากบทเรียน ตอนที่เขาเป็นวัยรุ่น บทเรียนตอนที่เขาเป็นเด็กและเขาล้มเหลวในเรื่องนั้นๆ เพื่อเขาจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เหมือนกันเลยครับ การทดลองที่เกิดขึ้น กำลังจะบอกกับเราว่าเมื่อเราผ่านการทดลองนั้นได้ จะมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ จะมีงานรับใช้ที่ยิ่งใหญ่รอคอยเราอยู่ อย่าลืมนะครับ ยิ่งนิมิตยิ่งใหญ่มาก ยิ่งภาระที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเรา เป็นภาระที่ใหญ่ เป็นภาระระดับอำเภอ ระดับจังหวัด หรือระดับประเทศ การทดลองก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปตามตัว เพราะว่านิมิตใหญ่ การทดลองก็ใหญ่ นิมิตเล็ก การทดลองก็เล็ก ก็อยากให้พี่น้องมีชัยชนะต่อการทดลองที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ด้วยมีแรงจูงใจว่าเมื่อท่านเอาชนะได้ งานรับใช้ พิเศษที่พระเจ้าเตรียมไว้กำลังรอคอยท่านอยู่ อาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทำให้เรารู้ว่าเมื่อเราเอาชนะการทดลองได้พระองค์เจ้าทรงมีงานมีความรับผิดชอบ ที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้กับเราทำเหมือนที่พระเยซูทรงเอาชนะต่อการทดลองเมื่อพระองค์ได้รับการรับรองจากพระเจ้าเมื่อพระองค์ผ่านการทดลองเอาชนะได้พระองค์ได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่คืองานประกาศข่าวประเสริฐพระองค์ทรงเริ่มต้นของงานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาขอพระเจ้าให้เราเรียนรู้บทเรียนนี้ที่รู้ว่าการ ทดลองที่เกิดขึ้นจะทำให้เราก้าวไปสู่การรับใช้ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะถามเผื่อคนที่ไม่สบายคนที่เจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บถ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับเราจะออกคำสั่งด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นบัดนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปจากร่างกายของคนที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้สิครับถ้าท่านเชื่อท่านเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านวันนี้หลังจากฟังมานาจานใหญ่จบแล้วอย่าลืมส่งลิงก์มานาจานใหญ่ที่ท่านฟังนี้ไปให้เพื่อนบางคนที่ท่านคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเขาให้เขากดติดตามแล้วก็จะมีการถ่ายทอดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ตอนประมาณ เก้าโมงเช้านะครับและถ้าเกิดเขาไม่มีเวลาที่จะมาฟังตอน เก้าโมงเช้าได้เขายังจะสามารถไปติดตามย้อนหลังได้ตลอดเวลาในช่องทาง YouTube ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเมน
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข